ใกล้ๆดีจะได้เห็นอันนี้ด้วยไง แคปซูลเลือกได้เลยใช่ไหม
ค่ะแคปซูลเลือกได้เลย
วันนี้นะครับ เรามาเนี่ยสาธิตเนสเปรสโซ่กัน นี่เรามาบุกเลยไม่มีเจ้าของบ้าน
<laughs> วันนี้เจ้าของวัน
เราลอง ใช่เราลองสีแดง สีแดงนะ สีแดงเราใส่แบบนี้นะครับ แก้วอยู่ไหนเอ่ย
อืม
นี่แล้วเราก็ใส่แก้ว นี่นะครับ แก้ว ถอยไปครับพี่แก้วแก้วนะครับ ตั้ง เรากินช็อตเล็กพอวันนี้พอแล้ว ดูนี่ดูน้ำดูน้ำน้ำออกมา นี่เราต้องชงเองนะเนี่ย <laughs> นี่เห็นไหม เดี๋ยวแก้วที่สองจะชงให้ตากล้องนะครับ ไม่ว่าใช่ไหมเนี่ยชงสองแก้ววันเนี้ย
ไม่ว่าค่ะได้เลย
เพราะลูกค้ามาชิมไงตอนแรกว่าจะสั่งซื้ออีกน้องสาวบอกว่าพอก่อนเพราะว่าเขากินไม่ทัน
ได้ อ๋อ ได้ได้
เนี่ยเขาเปิดอย่างนี้นะครับ นี่คือแก้วที่หนึ่งนะครับ แก้วที่สองกินสีอะไร เขียวไหม
เขียวเขียว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยสีเขียวนะ ดูนะแบบนี้แล้วก็เปิดอย่างนี้นะ
เขียวขายไม่ออก
ดูวิธีเปิดแล้วก็ใส่อย่างนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดตัวนี้นะ แล้วก็ เราอย่าลืมแก้วนะนี่แก้วใหญ่ นะครับ แก้วใหญ่ อันนี้ต้องเป็นช็อตใหญ่ เราก็กดฝั่งนี้นะครับ กดปึ๊บน้ำก็จะไหลตรงนี้ เนี่ย ผมเป็นเซลล์ได้นะเนี่ย
ได้เลย
<laughs> เนี่ยนะครับซูมมาซูมมามันก็เป็นอย่างนี้
อืม
เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันก็จะอร่อยกลมกล่อมนี้นะ ให้ดูอันนี้ไปก่อน เพราะวันก่อนเอาไปลงคนกดไปแล้ววันเดียว1,400เนสเปรสโซ่แก้วนี้แก้วหนึ่งอ่ะ นี่ดูฟองดูฟองมาซูมฟองหน่อย นี่เห็นไหม เฮ้ยกลิ่นนี้หอมมากเหมือนกัน
ขายของดีมากกว่าเซลล์อีก
เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวพอมันเสร็จนะเดี๋ยวต้องให้มันเสร็จก่อนนะดูเห็นไหมนี่มาดูฟองมาดูฟอง
รับเซลล์เพิ่มครับ
นี่เห็นไหมฟอง แบบนี้นะ แล้วก็เวลาเสิร์ฟมันต้องใส่แบบนี้ไง นี่แบบนี้แต่เราถ่ายคู่แต่เราไม่เสิร์ฟอย่างนั้นเดี๋ยวเราเอาแก้วกินแล้วก็เวลาเก็บนะดูเก็บนี่เปิดนี้นะแคปซูลก็จะหล่นข้างล่าง ถ้าคุณจะเอาแคปซูลไปทิ้งเนี่ยอยู่ในนี้ แล้วก็
ค่ะ
เราไม่ใช้แล้วเนี่ย เราจะสามารถพับเก็บก็ได้ หรือเราจะนี่ปิดเครื่องนะ ปิดเครื่องวางเลยเนี่ยเสร็จแล้วครับ นี่คือวิธีทำเนสเปรสโซ่ที่ง่ายที่สุดแล้วโอเค
โอเคครับ ผมซื้อครับเครื่องนี้
<laughs> เฮ้ย เห็นไหม
<chuckles>